สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดความรวยระดับ หนึ่งร้อย ล้าน อาณาจักร เวียร์ ศุกลวัฒน์ รวยไม่ธรรมดา นั่งคุม สิบ บริษัท สินทรัพย์ หนึ่งร้อย กว่าล้าน เปิดอาณาจักร เวียร์ ศุกลวัฒน์ รวยไม่ธรรมดา นั่งคุม สิบ บริษัท สินทรัพย์ หนึ่งร้อย กว่าล้าน หลังมีประเด็นกับลีน่าจัง ถูกหาว่าเป็นแค่พระเอกธรรมดา เรียกว่านาทีนี้เป็นที่จับจ้องของสื่อ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์เจ้าบ่าวป้ายแดง ที่ล่าสุดมีกระแสดราม่า หลังมีคนลือว่าหนุ่มเวียร์นั้นจ่อฟ้องลีน่าจัง หลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเวียร์นั้นไม่เหมาะกับเบลล่า เลิกกันดีแล้ว อยากให้เบลล่าได้สามีรวยๆ เป็นนักธุรกิจ เวียร์นั้นเป็นแค่พระเอกเฉยๆ จนเป็นดราม่าขึ้นมา วันนี้ไทยนิวและจะพาทุกท่านไปส่องดู สิบ ธุรกิจที่หนุ่มเวียร์ หนึ่ง บริษัทคือคักจำกัด จดทะเบียนวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ ประกอบธุรกิจ ประสานศิลปินดารานักแสดง งบการเงินปี สองห้าหกสี่ สินทรัพย์รวม เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท รายได้รวม ยี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ เก้าจุดหก ล้านบาท สอง บริษัท คูเฮาส์ ผับแอนด์เลสเตอรองจำกัด จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าห้าห้า ประกอบธุรกิจ บาร์ ไนท์คลับ คาเฟ่ งบการเงินนำส่งปี สองห้าหกศูนย์ สินทรัพย์รวม สามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท รวมรายได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท สาม บริษัท มักม่วนจำกัด จดทะเบียนวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าห้าสอง ประกอบธุรกิจให้บริการรับจ้าง ดำเนินการเกี่ยวกับการแสดง งบการเงินปี สองห้าหกสี่ สินทรัพย์รวม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท รายได้รวม ยี่สิบเก้าจุดสอง ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ แปดจุดสาม ล้านบาท สี่ บริษัท รอนนี่แอนด์เวียจำกัด จดทะเบียนวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าเก้า ประกอบธุรกิจขายปลีกเสื้อผ้ารองเท้าและเครื่องหนังในร้านเฉพาะ งบการเงินปี สองห้าหกสี่ สินทรัพย์รวม หกจุดสี่ ล้านบาท รายได้รวม สามแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ สองแสนสามหมื่นหกร้อยสิบสี่ บาท ห้า บริษัท โมโตแพชชั่น จำกัด จดทะเบียนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าหก ประกอบธุรกิจจำหน่ายรถจักรยานยนต์ อะไหล่และชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ งบการเงินปี สองห้าหกสี่ สินทรัพย์รวม ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท รายได้รวม หกสิบห้าจุดเก้า ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ หนึ่งจุดหก ล้านบาท หก บริษัท โอเพนวิ่ง จำกัด จดทะเบียนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม ประกอบธุรกิจ กิจกรรมการผลิตรายการโทรทัศน์ งบการเงินปี สองห้าหกสี่ สินทรัพย์รวม สองแสน แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท รายได้รวม หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท เจ็ด บริษัทน้ำเงี้ยวจำกัด จดทะเบียนวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าห้าห้า ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี งบการเงินนำส่งปี สองห้าห้าเจ็ด สินทรัพย์รวม หนึ่ง ล้านบาท รายได้รวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท แปด บริษัท หนึ่งสามเก้า จำกัด จดทะเบียนวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าห้า ประกอบธุรกิจการค้า รับจ้างเหมา ทำอาหารและของว่างต่างๆ สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี งบการเงินนำส่งปี สองห้าห้าแปด สินทรัพย์รวม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท รายได้รวม สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เก้า บริษัทเตี๋ยวจำกัด จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าห้าห้า ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี งบการเงินนำส่งปี สองห้าห้าเจ็ด สินทรัพย์รวม หนึ่ง ล้านบาท รายได้รวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ สองพันเจ็ดสิบสี่ บาท สิบ บริษัทไอติมจำกัด จดทะเบียนวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าห้าห้า ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี งบการเงินปี สองห้าห้าเจ็ด สินทรัพย์รวม หนึ่ง ล้านบาท รายได้รวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วนข้อมูลการเป็นผู้ถือหุ้นของเวียร์ ศุกลวัฒน์ พบข้อมูลการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ อย่างน้อย หก บริษัทด้วยกันประกอบไปด้วย หนึ่ง บริษัทคือคักจำกัด อันดับที่สอง จำนวนหุ้น แปดพันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง บริษัทคูเฮาส์ผับแอนด์เลสเตอรองจำกัด อันดับที่สอง จำนวนหุ้น สามพันสามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม บริษัทมักม่วนจำกัด อันดับที่สอง จำนวนหุ้น เก้าหมื่นแปดพันเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ บริษัทรอนนี่แอนเวียจำกัด อันดับที่สิบ จำนวนหุ้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า บริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด อันดับที่สอง จำนวนหุ้น เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ หก บริษัทไดนิ่งโซไซตี้จำกัด อันดับที่เจ็ด จำนวนหุ้น หกพัน เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ